สวัสดีค่ะร้านคุณตั้มนะคะ แม่คอนใหม่มาแล้วนะแม่นะ งานสวยๆเลยค่ะ วันนี้จ้ะแม่แม่คนไหน พลาดไม่ได้นะคะ เสื้อทวิตค่ะ งานสวยมาก แล้วก็มาพร้อมกับเอ่อเสื้อสองชิ้นนะแม่นะ เสื้อสองชิ้นสวยๆเลย นี่เลย ว้าวกันไปเลยใช่ไหมล่ะคะงานสวยมากนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับน้องเสื้อแอปเปิลนะคะดูน่ารักจังเลย อ่าทีนี้ก็นี่เลยนะคะเซตสองชิ้นของเราชิคแล้วก็สวยมากๆเลยแม่ นะคะโอ้โห น่ารักงานเข้าใหม่ค่ะ งานเข้าใหม่เลยนะ สวยๆเดี๋ยวถ่ายให้แม่ดูใกล้ๆนะ น่ารักมาก แล้วก็น้องเสื้อ สวยๆน่ารักเลยค่ะแม่ เซตนี้ต้องจัดไปว้าว ไหมพรมก็เข้านะ <laughs> ไหมพรมก็เข้า งานไหมพรมก็เข้า งานเสื้อใส่ออกงานก็เข้านะคะ มาใหม่เลย มาใหม่เลย คอลเลกชันใหม่ แล้วก็แฟชั่นชุดเซ็ตก็น่ารัก แฟชั่นชุดเซ็ตก็สวยแม่ งานปังไม่ไหวเลยนะ อ่ะ ว้าว เป็นไงคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูใกล้ๆ <laughs> โอ้มาเยอะเลย มาเยอะเลย แล้วก็สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย แล้วก็งานแพ็คถุงอย่างดีนะคะ แพ็คถุงอย่างดีเป็น ใส่เที่ยว ใส่ออกงานนะคะ จึงแน่นอนสไตล์แฟชั่น แล้วก็งานเนื้อผ้าเลิศสวย นิ่มแน่ เป็นไงคะ ไม่ไม่หมดไม่หมดไม่หมดต้องต้องโชว์ให้หมดนะ ต้องโชว์ให้หมดนะ <laughs> ว้าวเอาถุงแรกไปก่อนแล้วกันนะ อีกถุงนึงเดี๋ยวรอก่อนอีกถุงนึง เดี๋ยวหนูแกะไม่หมดเอาแค่นี้ก่อนถุงแรกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ดูใกล้ๆเลยเนาะ นี่เลยค่ะ สวยๆแม่ สวยๆเลยอ่ะ เนี่ยถุงแรกไปนะคะ ยังมีอีกถุงหนึ่งจ้ะยังมีอีกถุงนะ จ้าแม่แม่ <laughs> ค่ะ เดี๋ยว present นะคะ present แม่แม่คนไหนที่สนใจก็ ค่อยดูงาน present แล้วกันนะคะ สวยๆ ว้าว มีแต่ตัวน่ารัก มีแต่ตัวน่ารักนะคะ เจอกันไลฟ์หน้าแม่ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ